เธอยังไม่เข็ดขยาดภัยของโลกนี้อีกหรือ ฝั่งโลกก็หยิบยื่นความโลภความสุขสบาย ฝั่งมารก็หยิบยื่นความโกรธเกลียดชิงชัง ฝั่งอภิสังขารก็ยื่นความหลงผิดที่ติดตายในทะเลทุกข์สังสาร เธอไม่แปลกใจหรือว่าทำไมเธอจึงเบื่อหน่าย ทำไมจิตใจเธอกลับมุ่งแสวงหาทางสงบ นั่นเพราะจิตใจเธอได้เปลี่ยนไปอย่างมากมาย สมัยก่อนอดีตกรรม เธอย่อมทะยานไปเพื่อดิ้นรน เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คน แต่ท้ายที่สุดก็มีแต่ความไม่คงทนบังคับไม่ได้ เป็นผลแห่งความกระวนกระวาย สติปัญญาที่เธอเพียรอดทนเจริญจิตภาวนา แม้เล็กๆน้อยๆก็สะสมแสดงปาฏิหาริย์ ให้เธออยู่กับทุกข์ที่ร้อนรนแต่ใจบริสุทธิ์ไม่ร้อนตาม เธอผู้เริ่มเห็นสัจจะความจริงของโลกอย่างเด่นชัด เธอจะถอนหายใจแห่งความเหน็ดเหนื่อย พร้อมเคารพในธรรมปฏิบัติที่ยินดี ที่เธอเริ่มถอนตัวเองออกมาจากความทุกข์ได้เรื่อยๆ โลกก็เย็นใจก็เบา ความไปกระเพื่อมอีกไปสนองไปหวั่นไหวไปให้ค่าตามแรงทะยานอยากตัณหา ความกระวนกระวาย ก็ค่อยๆลดน้อยลงไป พร้อมกับความทุกข์สมมุติอุปทาน โดยอาจารย์ชัชวาล เพ่งวัฒนะ